การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามเป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเมตตาและห่วงใยเยาวชนในถิ่นทุรกันดารทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาวิชาสามัญแก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนให้ดีขึ้น และเตรียมความพร้อมก่อนออกไปสู่โลกการทำงาน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม เป็นหนึ่งในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเมตตาและห่วงใยเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการศึกษาวิชาสามัญทรงรับสั่งว่าการเรียนศาสนาเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรได้มีโอกาสเรียนวิชาสามัญและวิชาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป
ค่ะชื่อนางสาวรวยดาเลาะศาสตร์แต่ค่ะเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์แห่งนี้ค่ะ ได้รับทุนการศึกษาในโครงการจุฬาชนบทปเนาะได้ไปศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอยากจะบอกว่ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากค่ะที่ทางสมเด็จพระเทพรับโรงเรียนของเราถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่งแต่ท่านก็เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาทางสามัญนะคะทำให้เราผู้เป็นศิษย์จาก สมบูรณ์ศาสตร์เนี่ยค่ะได้มีโอกาสไปศึกษาต่อ จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอะค่ะได้ไปอยู่ในเมืองกรุงแม้ว่าจะต้องมีการปรับตัวที่เยอะ เยอะมากแต่ว่าเราก็สามารถอยู่ตรงนั้นได้ค่ะจนจบทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ได้รับราชการเป็นครูประถมศึกษานะคะอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังหินค่ะอำเภอบันนังสตาก็คือกลับมาตอบสนองพระราชปณิธานของพระองค์ที่ว่าต้องกลับมาช่วยเด็กๆในจังหวัดชายแดนใต้
โดยในปีพุทธศักราช 2544 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 16 โรง เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์ ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัด YALA คือหนึ่งในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่ได้รับการคัดเลือก โดยมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียน ครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถให้ทันกับโลกปัจจุบัน และมีคุณธรรมจริยธรรม
เรา จัดกิจกรรม ครบรอบ วันที่ 2 เมษายนซึ่งเป็น วันเกิด พระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะฮะ ก็ ความเป็นมาทางโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีเพียงแต่ รายละเอียดกิจกรรมบางครั้งก็ สลับสับเปลี่ยนไปบ้างอย่างงู้นบ้างอย่างนี้บ้างแต่ปีนี้เราจัด ให้ มีการทาสีและเพื่อรำลึกถึง พระกรุณาธิคุณของ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิชาสามัญให้แก่เยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์จึงได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการจัดบอร์ดเทิดพระเกียรติ บอร์ดคำอวยพรถวายพระพร กิจกรรมสารคดี พร้อมกันนี้ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาทาสีทางเดินบริเวณโรงเรียน โดยมีนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ ทหาร จิตอาสา หลักสูตรประจำและหลักสูตรพื้นฐานจังหวัด YALA เข้าร่วมในครั้งนี้
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพครับ
การปลูกฝังนักเรียนให้มีจิตสาธารณะต่อชุมชน เป็นเสมือนการวางรากฐานการดำรงชีวิตให้เยาวชน เพื่อออกไปเป็นบัณฑิตที่ดีในอนาคต เพื่อจะได้มีความพร้อมก่อนออกไปสู่โลกการทำงาน หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวเพื่อศึกษาต่ออย่างมีประสิทธิภาพ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัด YALA